สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าหนูร้องเพลงเพราะมาก
มันร้องได้อยู่แล้ว เขารู้
ขอสักท่อน
เขารู้องค์เทพสามตาเรามาโดนใจองค์เทพสามตาเรามาโดนใจ
เดี๋ยวนี้เลย
วันนี้หวยออกนะองค์เทพสามตาด้วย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 เห็นไหมพี่พีร้องสิอ่ะหนูร้องแล้ว
เดี๋ยวเราจบรอบแรกเนาะก็จริงๆขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาแล้วก็
ทุกคนสละเวลาจริงๆทุกคนมี
ใช่ทุกคนสละเวลามาทุกคนก็มีภารกิจของตัวเองทุกคนเข้ามาวันนี้แล้วก็เก่งมากด้วยที่เข้ามาทัน100คนแรกนะ
activity แบบ เข้าไม่ทันเลย
แม้แต่ผมเองยังเข้ามาไม่ทันเลยอ่ะ แล้วก็พยายามกดเข้าว่ามีคนเด้งหลุด ก็ได้เข้ามาก็ จริงๆด้อมของเราก็เหมือนครอบครัวเล็กๆนะเนาะ ที่เราสามารถคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไร ก็ ผมว่าจริงๆผมเข้าไปอ่านประมาณสัก วันหนึ่งก็ต้องมีครั้งหนึ่งอะอย่างต่ำ แต่ว่าถ้าวันไหนแมสเสจเยอะมันจะอ่านไม่ครบครับ แต่ว่าอันไหนที่ ผมจะบอกว่าคือถ้าอันไหนที่ได้เห็นนะผมตอบทุกคนนะครับ ก็ยังไง จะยังไงดีล่ะหนูพูดอะไรหน่อยสิ พูดอะไร
ก็บอช็อต
ขอบคุณค่ะ
น้องบุ๋มหอมจริงหรือเปล่าคะหอมให้ดูหน่อย
อะไรนะครับ
น้องบุ๋มหอมจริงหรือเปล่าเมื่อกี้หอมให้ดูหน่อย
ไม่หอมเลยเขาล็อกคอผม ก็จริงๆก็ขอบคุณทุกคนครับที่แบบชื่นชอบเราทั้งคู่แล้วก็ติดตามเราครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมอะไรเนี่ยยังไงด้อมได้ร่วมก่อนแน่นอนอยู่แล้วครับ ของเราทั้งคู่เนาะ
ใช่
ก็วันนี้ถ้าใครอัด อะไรไปเนี่ยก็เอาไปลงได้นะแต่ว่าอย่าลงทั้งหมดแล้วกันครับตัด part ของตัวเองอะไรเพราะว่าคลิปใหญ่มันจะเป็นคลิปใน YouTube ครับก็ฝากนิดหนึ่ง ครับ
หลังอันนี้ไหม
ใช่โอเคก็ เดี๋ยวเราจะมีรอบต่อไปอีก10 นาทีเดี๋ยวขอเตรียมตัวสำหรับเซตต่อไปนะครับ
แล้วก็ถือว่าใครแบบเข้ามาแล้วก็แบ่งเพื่อนคนอื่น
ใช่แล้วก็ถ้าใครเข้ามารอบนี้แล้วเดี๋ยว
เนาะ
อย่าเข้ามาซ้ำรอบสองนะครับแบ่งให้เพื่อนเข้ามาบ้างครับเพราะว่ามันได้
แต่ถ้าไม่เต็มก็เข้ามา
ถ้าไม่เต็มก็เข้ามาแต่น่าจะเต็มครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
นะคะ
อีฟก่อนค่ะ ก่อนไปพี่ผมฝากโหวตหน่อยเร็วโหวต TikTok Seller
ฟูเจอร์
คืออะไร อ๋อ Influencer Award นะครับที่จะรับรางวัลในวัน 5 กันยายนเนาะ ผมมีแจกบัตรด้วยนะ5ใบครับ
ใช่
5ใบ ให้ทำอะไรก็ไม่รู้ ตอนนั้นอ๋อให้ทายเลขวันนี้แหละ เลขว่าเลข3ตัวถ้าใครทายถูกได้รับบัตรไปร่วมงานด้วยกันครับ
สามตัวบนเหรอ
3ทั้ง3ตัวบนหรือ3ตัวล่างครับไม่รู้ใครไปทายกัน
หินเรียบ
กินเรียบเรียบ โอเคครับ
419
ครับไปสี่เก้า
พี่แกงทุกคนเหรอ
มา
บอกแล้วอย่าไปเชื่อพี่พีทไม่ค่อยถูกหวย
โอเคบ๊ายบายนะครับขอบคุณทุกคน
บ๊ายบายค่ะ